สวัสดีสายล่านะฮะก็ ต่อเนื่องเลยนะฮะจะมาแนะนำสายสะพายปืนนะฮะทางร้านเราจะมี2แบบนะครับ สายสะพายปืนนะฮะ เหมาะกับสายล่ามากเลยฮะเป็น ลูกกรดลูกซองได้หมดฮะหรือว่าปืนอะไรก็ได้ที่มันมีหูกวินนะฮะหูกวินก็คือ ไอ้ตรงรูที่เราสอดตรงนี้นะฮะ เป็นส่วนมากก็จะเป็นลูกกรดลูกซองนะฮะที่อยู่แบบนี้นะฮะ มี2แบบคืออะไรนะฮะแบบที่1ก็คือ เป็น ที่ติดปืนตรงนี้ฮะก็คือ มีสายยาวนะฮะปรับเลื่อน ความยาวข้างล่างนี้ได้นะฮะเนี่ยครับ ตามขนาดของคนนะฮะ สุดหน่อยนะครับนะฮะ วัสดุนะครับ อย่างดีนะครับเป็นพลาสติกอย่างดีนะฮะไม่ใช่ก้องแก๊งแน่นอนนะฮะผม วัสดุผม import มาจากต่างประเทศนะฮะตรงนี้แข็งแรงนะครับ ไม่มีตรงไหนเป็นโลหะนะฮะไม่ต้องกลัวว่า จะเป็นสนิมไม่ต้องกลัวว่า ฟ้าแลบฟ้าร้องแล้วมัน จะมีผลอะไรนะฮะโอเคตัวนี้พิเศษยังไงก็คือมีสาย ปรับระดับตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้จะมีเขาเรียกว่าก้ามปูนะฮะ ก็สามารถปลดแบบนี้ได้นะแยกเป็น2ท่อนแบบนี้ได้มีประโยชน์ยังไงก็คือเวลาที่เราขึ้นต้นไม้นะฮะเวลาต้นไม้ที่มันใหญ่อย่างเงี้ยเราหาที่คล้องไม่ได้เราก็ปลดงี้แต่ต้องถือตรงสองข้างให้แน่นนะฮะงั้นปืนมันจะหลุดนะแล้วก็ค่อมต้นไม้แล้วก็ อย่างเงี้ยฮะเวลาเราลง มาก็ปืนก็ยังอยู่ข้างบนนะครับ ส่วน วิธีการ เลื่อนตรงนี้นะฮะก็ง่ายๆนะครับ ก็เหมือนกับ มันมีตัว เลื่อนตรงนี้เข้าไปนะฮะบางท่าน ยังซื้อไปใช้ไม่เป็นนะฮะแต่ว่าผมมีคลิปอยู่ใน YouTube อยู่แล้วนะฮะถ้าไหนซื้อไปแล้วใช้ไม่เป็นก็แจ้งมาได้นะฮะเป็นแบบนี้ฮะ นะ เห็นไหมผมก็สอดเข้าไป นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะครับมันแน่นหนามากเลยนะครับ เข้าไปนะครับแล้วก็ย้อนมันขึ้นมานะครับ ย้อนขึ้นมาตามรอยของมัน นะครับ ก็ย้อนขึ้นไปอีกทีนะโอ้แบบ <coughs> เขาเรียกว่าล็อกอีก2ชั้นนะฮะ double lock ขึ้นไปนะฮะก็ ไม่มีทางหลุดนะครับ นี่ก็ สายสะพายปืนนะครับก็มี2แบบ อีกแบบก็คือ แบบที่มีตัวเลื่อนอย่างเดียวนะฮะแบบนี้ฮะ พอดีไม่มีที่ใส่ปืนนะฮะเพราะผมใส่แบบตัวอย่างนี้หมดเลยฮะเพราะว่ามันสะดวกสบายนะครับ 2 in 1 นะฮะ นะครับมีแบบนี้มีตัวเลื่อนอย่างเดียวนะครับ ไม่มีก้ามปูนะฮะก็อันนี้ก็จะง่ายๆนะ ที่สำคัญนะฮะวัสดุของเรา เป็นอย่างดีและเบานะครับ สิ่งสำคัญที่เข้าป่าที่สุดก็คือน้ำหนักนะครับเพราะว่า มันรวมๆกันทุกอย่างอะถ้ามันรวมกันแล้วมันหนักมากนะฮะหนักจน เราไม่อยากจะ ได้อะไรเลยนะครับที่มันหนักแล้วมันเป็นภาระกับเรานะฮะ ก็ <coughs> ไม่มีโลหะไม่มีเสียงก้องแก๊งอะไรให้เสียงดังปวด หัวแน่นอนครับผมโอเคฝากกันไว้ด้วยสายสะพายนะครับ สายพายปืนนะครับ ขอบคุณครับ